สวัสดีครับ วันนี้จะมาเสนอ วิธีการทำกินง่ายๆครับ ให้เพื่อนๆลองไปทำกินเองครับ นมสดเนสกาแฟ มีทั้งเย็นทั้งปั่นครับ เดี๋ยวก็ลองมาดูวิธีทำได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนสกาแฟเย็นครับเพื่อนๆก็จะสรุปไว้เพื่อนๆดูแบบ ง่ายๆแล้วก็เข้าใจครับ ทั้งเย็นทั้งปั่นเลย แต่เพื่อนๆคนไหนมีเวลาก็ สะดวกดูต่อก็ดูต่อได้เลยครับ จะแสดงไว้อย่างละเอียดครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบปั่นครับ ง่ายๆครับ อันนี้สรุปไปแล้ว เขียนไว้ให้ดูด้วย ก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดท้ายคลิปนะครับ อันนี้เริ่มแรกก็จะเป็นเนสกาแฟเย็นครับเพื่อนๆ ใช้เนสกาแฟสองช้อนชาเล็กครับ แล้วก็ละลายน้ำร้อน คนให้เข้ากัน ขั้นแรกเลยก็ใส่นมข้นหวาน หกสิบมิลลิลิตร ครับ แล้วต่อมาแล้วก็ ใส่นมสด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ครับ ใส่แล้วก็คนให้เข้ากันเลย นมสดยี่ห้อไหนก็ได้ครับ ง่ายๆครับเพื่อนๆทำกินเองง่ายๆ ไม่ต้องไปซื้อครับมันแพง ซื้อเก็บอุปกรณ์ซื้ออุปกรณ์เก็บไว้ เตรียมน้ำแข็งเทใส่แก้วหรือใส่ภาชนะอะไรก็ได้เราทำกินเองเนาะ แล้วก็ยังปรับได้ว่าเราชอบหวานน้อยหวานมาก ง่ายๆครับ กาแฟเรากินทุกเช้าอยู่แล้วครับผม อืมอยากให้น่ากินขึ้นมาหน่อยก็ตีฟองนมใส่ ก็จะดูน่ากินครับ อืม ต่อไปจะเป็นนมสดในกาแฟปั่น ก็ใช้นมข้น หนึ่งร้อยนมสดหนึ่งร้อย ใส่โถปั่นกาแฟหนึ่งช้อนโต๊ะ อืมแล้วเราก็ปั่นให้เข้ากัน ง่ายๆลองไปทำกินเองดูได้เลยครับ ออกไปซื้อมันร้อนครับผม ก็ขอฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับที่ว่ารับ ชมคลิปผมนะครับผม นี่เสร็จแล้วครับ อ่าตีฟองใส่เหมือนเดิม ลองดูนะครับผม